บังลั่นแสนออกศึกติพ่อใหญ่
อืม
บังลั่นแสนพี่น้อง
ได้ ได้หลายหลายมัน เหนียวก็กินไก่ได้กินไก่ซ้ำไก่ดินตกนี่
จ้ะทางนั้นก็เป็นนาจ้ะเดี๋ยวสิไปถ่ายเขาให้เบิ่งจ้ะพี่น้อง
นั่น
แม่น
โอ้เป็นตัวใหญ่แท้
ใหญ่บ่พี่น้อง
โอ้ ตัวใหญ่เลย
ใหญ่
สวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคนจ้ะ วันนี้พาพ่อใหญ่ปอมพามาใส่บังลั่น อยู่ข้างนาล่ะพี่น้อง ไปใส่ทางหมองเคยใส่ น้ำมันอยู่บ่คงที่เนาะพ่อใหญ่มันบ่ได้
คืออยู่ที่มัน
เป็นใดพ่อใหญ่ยังว่าคือตายตาย
โอ้ตายตก
คือหกคักก็คือเป็นดุนจั่งซั้นพ่อใหญ่
ที่เรามองปลาไหลยูนเป็นสี่ละ
ติ
ปากงา
อืมบ่ได้เอามีดปะขอมาถางหญ้านำ
โอ้ฟังสั้น ฟังสั้นคัก สั้นตามสั้นนี่ละ โอ้สวัสดีพี่น้องวันนี้เขาหากินใกล้ๆตรงไหนตรงหน้าเลยครับนี่ นี่กันหน้าเขาก็อยู่นี่ละ เพราะว่ามือนี่บ่ไปไกลเพราะว่ามัน น้ำเขาเจ้าเปียงแห้งครับพี่น้องเอ้ย ลองไปใส่มันก็สิเกิน เกินบัง
น้ำบ่นิ่งปลาบ่อยู่เนาะพ่อใหญ่
บ่อยู่ดิ น้ำแล่นหน้าแล่นหลัง เช้านี่เกือบฟ้าวลงเช้านี่ เกือบมันฟรี แต่ก็บ่ฟรีหรอกว่า บ่ได้เฮ็ดเวียกน้ำยามเช้า เอาจักบังกันสิกลับ
บั้งลันแสนออกศึกติพ่อใหญ่
อืม
โอ้ยทางใดไปได้น้อหั่น ผ้าพริกบ่พ่อใหญ่นี่
บ่หลิวสิพาพริกมาใส่เนาะ
จักเหรอ บั้งลันแสนพี่น้อง
ไอ้ ไอ้หลายๆมัน ปลาตาย คืนเช้าสิได้หามขึ้นแล้วเนาะ
คนได้ซาได้ลือในแม่งบั้งลันแสน
โอ้ตาย น้ำแล้วมันเลิก อันนี้เขาต้องกินปลาไหล นี่ ลงแล้ว
เบิ่งวิธีใส่พี่น้อง เพิ่นว่าถ่ายวิธีใส่ให้เบิ่งแหน่
นี่ละ <coughs> ที่ใส่ห้อง ต้องสักไม้ค้ำไว้
เออ ไม้สักไว้นี่เพื่อว่าปลาไหลมันดันเข้าบั้งสิบ่ได้ถอยหลังเนาะพ่อใหญ่
นี่
แล้วปลามันก็สิเข้าจ้ะคันบั้งมันถอยหลังปลามันก็ถอยออกคือกัน
นี่เอา คืนเสาร์มาเบิ่งกันดวด ง่าย วิธีใส่พี่น้องเอ้ยโอ้ย
โอ้ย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 
โอ้ขึ้นหน่อยจะน้อมันนี้เนาะ จะใส่ตามหน่อยนี่ละ ผมจะซี่ ใส่ลั่น ตกให้หัก ให้หักกัน บ่ของปากบัง ใส่
ปลาคอตัวหนึ่งส่ำแขนล่ะพ่อใหญ่ตายอยู่นาเราแหมมีผู้เพียยา ฆ่าหอยอยู่บ่
ก็สิมีอยู่แล้ว
หอยคือบ่ตายปลาตาย
สิละ ปลาธรรมชาติก็ โดนหวานโดนยาคนกัดลงก็หายตายไป อันนี้เขาใส่สามหลอกก่อน มันเขาอื่นเลยใส่หลอกคุณ มีตัวหน่อยตัวใหญ่เด้อพี่น้องเอ้ยบังก็ได้ แล้ว ใส่อีก เป็นดูนค้าครับ ตีครับกันเนาะ เป็นคลองเด้อมึง ปวด ลงไปบึกเล็กเลย
พี่น้องแล้วมื้ออื่นยังมาลุ้นนำกันใหม่จ้ะ
น้ำมันก็เป็นจั่งซี้แต่ใดแม่นบ่
น้ำมันใสดีอยู่ดิ มันทั้งทึ่งอยู่ซื่อดิ เออผมนะ
ว้าว
แม่นแล้วครับบัดนี้ฮอดเวลาแล้ว หว่านปุ๋ยถ่าจนพอแห้งแล้ว โอ้ยประเดี๋ยวประเดี๋ยว
แม่นบ่พ่อใหญ่
นี่ตัวนี้
โอ
แม่นแม่น้แม่น
โอ้เพิ่น
มาแล้วพี่น้อง
บ่เห็นเด้อพี่น้องบ่ได้ลืมเอาถุงมานำ
นี่ เห็นนี่ก็ละ
พ่อใหญ่ปอมบ่รอบคอบ
เดี๋ยวจั่ง
นั่น
นั่น
นั่นโอ้
ตัวเล็ก
กำลัง
ตัวเล็ก
มันก็ยามสองบังถึงเลยวะ
อืมมดแดงเต็มถุงเลย
ไป ไปอีกกันเนาะ เหนียวก็กินไก่ได้กินไก่ซ้ำไก่ดินตกนี่
จ้ะทางนั้นก็เป็นนาจ้ะเดี๋ยวสิไปถ่ายข้าวให้เบิ่งจ้ะพี่น้อง
อืม โอ้เดี๋ยว เจ็บลงคักเลย ถึงอีกแล้ว
คือ แม่นบ่เออดังกวกลักกวกลักอยู่
แม่น ตัวใหญ่เดะนี่
บ่ไม่ใช่หรอก ตกพอๆกันนี่ละ เอา สามบังสองตัวแล้วนั่น
ส่ำกันพี่น้อง
อืม
กำลังมึน
เบิ่งดูดิดูดูเด้อห่าเที่ยมันหลอดออกถุงได้นี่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 
ไป
เบิดแล้ว
เพิ่งขางนี่ซอยเด้อ มันจะบริษัทตัวนี้พอวะ ไกลตรงนี้ไกลนี่ละ น่ะเสียงว่ามันคือตัวนี้
น่าแม่นอีกแล้วพี่น้อง
โอ้แม่นแม่นพี่น้องแม่น
นี่ถึงแล้วเนี่ย
ถ้ามันตึ๊บจั่งซี้
สามบังเลียนกันเลย
ปลาไหลแถวนี้หลายบ่
แต่ว่าสิมีแต่ซ้ำกันนี่ล่ะ
เอ้ยตัวตัวไอ้รุ่นจิ๋ว นั่น
รุ่นเดียวกันเลยพี่น้อง
ฮะตัวนี้เอาดีกว่า นี่
แม่น เสียงดังตับโลด
อีกแล้วอีกแล้ว นั่น
แม่น
โอ้เป็นตาตัวใหญ่แท้
ใหญ่ใหญ่ นั่นเด้พี่น้อง
โอ้ ตัวใหญ่เลย
ใหญ่ อืม
ได้ติปลาไหล จ้า
เรื่องได้อยู่ สิละมันต้องมีบังถือบังบ่ถือละ ยิก ใส่ไว้ข้างตัว
ติดอยู่บ่
บัวน้ำเขาเต็มตัวครับ
ลงลึก
ลูกเจี๊ยบบ่
เออ
พอดีนเป็นนี่ติ
อะไรอะไรก็ว่าไงเป็นเสียอยู่นี่
ลูกเจี๊ยบ
อืม
แต่ก็มีตัวงามพี่น้อง
อ๋อดินตักเล็กนั่น นั่น
นั่น
อะไรปล่อยตัวนี้
เดี๋ยวไปลงสระโนดา
อยู่ในสาเราคือบ่เห็นฮื้อปีนี้
เห็นอยู่นี่
อยู่ในท่อเลย
ติ
นี่เนาะ
ดังเบาๆพี่น้อง
เอา นั่นดิ
น่ะ
นั่น <laughs> เบิ่งเด้อ
พู้นบัดนี้ใส่ลงพู้น
เบิ่งถุงเราแหน่เด้อ <laughs> บ่มั่นใจนำถุง
โอ้ ถุงขาดเนาะไหลออกเนาะ
แนวยามแล้วมาเบิ่งปลาบ่มีจักตัว <laughs> แม่นบ่พ่อใหญ่สิเบิดไวปานนี้
มันบ่ทันเบิด
บ้าน เจ้าเอามาใส่อีกหลายบั้ง
มันบ่ทันเบิด
เอา
เอ้ย
มันดึงออกก่อน
มันออกแม่นบ่พ่อ
อืม งาน
โอ้งานของ โอ้ยมันติดที่เรียบร้อยเนาะ
ใส่สามสามล็อกอยู่นะ ตั้งแต่ตัวนี้
สมสมกับบั้งเออ
เออ
เสียงคือดิล่ะ
แม่นแม่นพี่น้องแม่น
แม่นบ่
เมียนบ่
แม่นอยู่
มันบ่สมบังเฮ้ย
โอ้ยแม่น ลูกเจี๊ยบบ่
โอ้
<laughs>
อะไรมีตัวตัวน้อยๆแก
ลูกเจี๊ยบพี่น้อง
เมียนหลีโอ้เอา
บ่สมบังเลยติ โอ๊
นั่น
นั่น
ย
ลูกเจี๊ยบ
บั้งลันแสน <chuckles>
<laughs>
ตัวนี้ท่านไหนเขาเอานี่คนเด้อไปว่าเขามีอีกบ่หาตัวบ่ใช่ยังไหมบ่ตัวนี้ปานใด
อยู่นี่นะ
เป็นคือบ่ใหญ่บุนี่ถึงแล้วน่ะ
ลูกเจี๊ยบ
คือดังพอแก๊กแลกแก๊กแลกเนี่ยเนาะพ่อใหญ่เนาะ
เออตัวงามแน่ดอกฟังเสียงรุ่นรุ่นหมู่นี่ล่ะนั่น
น่ะ
ถึกอีกแล้วทางนี้เขาบ่ได้ใส่เลี้ยวใส่พุ่นนี่เห็นบ่
บ่
เขาใส่ทางอกว่า
ก็เฮายามมาคลองแรกเดะล่ะพ่อเราก็เบิ่งทั้งสองคลองคู่มาเลย
ตัวนี้ว่าปลาไหลตัวนี้มันเจ็บจริงจริงจริง
ว่ามันหางปลาไหล ขาปู
หมดแล้วบ่พ่อ
มันจะเหลือหน่อยสองบัง
อืม คืออยู่
ถึกก็นี่ถึกแล้ว
เสียงแต่ละตัวนี่ลูกเจี๊ยบทั้งนั้น
<chuckles> บ่ตึกแรงๆเนาะ
เออถ้าตัวใหญ่มันดังตุ๊บเนาะ
เออ
ตัวน้อย
ลุ้นแต่ว่าสิเสียงดังตึบแรงๆบ่ตึบแรงๆ
นั่น
นั่น โอ๊ย แต่รุ่นเดียวกันเลย
ตัวจับว่า
เบิดไปพ่อใหญ่นี่
ว่ามันหมดล่ะบ่หมดก็สิเหลือบังเดียวนี่
พ่อใหญ่บ่จื่อเลยบ่ เอาบ่ตึบติพ่อใหญ่
บ่ ไอ้เสียงนี่บ่มี หน่วยตัวนิดครับ
จ้าพี่น้องยามบังลันแล้วล่ะจ้า นี่ล่ะพี่น้องเขาฝีมือสุดใจมาหว่าน <laughs> งามอยู่อันนี้เพิ่นทางนี้สิเป็นข้าวพันธุ์อีเตี้ยจ้ะทางนี้เป็นข้าวเจ้า ทางนี้ข้าวเจ้าจ้ะ เดี๋ยวก็สิได้มาสามเพิ่นคันเพิ่นขึ้นงามๆจ้ะเริ่มกักน้ำไว้แล้ว
ตอนนี้เริ่มกักน้ำแล้วเด้เนาะ
อ่ะพี่น้อง พ่อใหญ่ลาพี่ลาน้องเฮาต่อไป
โอ้ไปครับพี่น้องบัดนี้แล้วแล้วล่ะ แต่พอได้อยู่ได้กินอยู่บ่ได้ก็ได้ ถึงออกถุงมาทอกัน
<laughs>
นี่ก็สิไปเฮ็ดอยู่ให้กินตัวครับบัดนี้ว่าเฮาสิไปได้ตัวแบบใดตัว เมื่อวานปุ๋ยกับท่านแล้วอยู่บัดนี้ผมก็สิว่านปุ๋ยอีกจักหน่อยกัน
ยังอยู่ไปไสพ่อใหญ่
พุ่นละยังมีไฟพุ่นขึ้นไปพุ่น
อ๋อ
ไปครับบัดนี้ก็ขอบุญกับคุณพ่อแม่พี่น้องเด้อครับ ผมกับบ่มี อีหยังมากมายล่ะครับก็หาอยู่หากินตามภาษาบ้านเฮาสิล่ะ มื้อนี้ผมก็กล่าวเข้ามาสวัสดีจากพี่จากน้องกันเด้อครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ